สาธุสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พา FC มาที่ ศาลแม่ฮันนี่วันแม่พอดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพา FC มาไหว้แม่ฮันนี่ซีศาลนะครับ วันแม่พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะไป นะครับสาธุสาธุ
แม่ให้มาลูก
ครับก็เดี๋ยวจะพา FC นะครับ ไป บูชาไหว้แม่พอดีนะครับ คนก็มาเยอะเหมือนเดิมเนาะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูแม่ฮันนี่ซีศาลนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้มาเหมือนกับรู้สึกว่าแม่จะให้มา สาธุสาธุ สาธุ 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 แม่นี่
ที่ออกท้องก็เลขตาย53เลข
ดูวันแม่คนก็มาหลายหลายนะครับ สาธุเดี๋ยวเราไปดูกัน สาธุ สาธุสาธุ
จากอุบลค่ะ
อุบล จ้ะ ไม่ได้558สาธุสาธุ
แต่ถ้าใครจะร่วมบอกว่าเลข
สาธุสาธุ ได้ตัวไหนบ้างจ๊ะ16โอ้เลขงามตัว16 16เลขงามตัว16สาธุนะครับแม่นี่สาธุ สาธุแม่นี่สี่สาม
ดูได้นะคะตัวไหนดูได้จ้า เจ๊เงินมา100ขาย52ให้หน่อยเลย ขายน้ำกันต้องไป52เจ้า52ขายคนละชุด
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
52ก็เลขแม่ฮันนี่ไงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ จ้ะวันนี้วันแม่เดี๋ยว ให้แม่เป็นตัวแทนไหว้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเอาของไหว้ได้นะคะ
ชุดหนึ่งเดี๋ยวชุด จ้ะชุดหนึ่งเลยแม่
จ้ะ
เดี๋ยว
ไอ้นุชชุดหนึ่งลูก
จ้ะไหว้แทน FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันแม่ด้วยวันนี้
จ้ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะ
จ้ะสาธุสาธุ
สิงหาพารวย
เลขในใจมีแล้ว
มีแล้วจ้ะมีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวขอแม่วันนี้ด้วย
ค่ะ สิงหาพารวย
จ้ะนี่แน่นอนนะครับ
เอาได้นะพี่นะของไหว้ของ
พอดีวันแม่ต้องมาขอแม่
ค่ะขอแม่ฮันนี่สีสาร
ครับก็พอดีเลยนะครับ
ของไหว้กับน้องก็ได้นะ
เดี๋ยวก็ไปจ่ายเงินให้แม่
ได้ได้
จ้ะสาธุสาธุเป็นตัวแทนให้ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับให้แม่นอมเป็นตัวแทนให้นะครับเพราะแม่ดูแลนี่ไปจำซื้อได้
ได้
สาธุครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับสาธุนะครับวันนี้ขอมาเป็นตัวแทน FC ทุกคนทุกท่านแฟนช่องนะครับ มา ไหว้จุดธูปบอกแม่แล้วก็ขอแม่ ฮันนี่ซีสารนะครับ ขอเป็นตัวแทนให้ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับเนาะ
ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะคะ
12 สิงหานะครับ FC เด้อนะครับ
จ้าเดือนนี้เดือนที่แม่ให้โปรด
เดือนแม่ให้เนาะแม่เนาะ
จ้าใช่ใช่แม่ให้เดือน
แม่ฟัน แม่มาเข้าฟันบ้างหรือยังครับเนี่ย
มาแล้วจ้ะเมื่อคืนนี้จ้ะ
เมื่อคืนนี่บ่
จ้า
เป็นมาจากไหนบ้างแม่
เดี๋ยวสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางของพระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้เพื่อนมาขอโชคลาภ FC ที่เพื่อนดูสงสารแม่ฮันนี่ขอพรได้นะจ๊ะแม่ฮันนี่ยิ่งสวยมากแต่ละวันแม่ก็บอกว่าให้โชคให้ลาภทุกคนนะจ๊ะลูกก็บอกว่าลูกจะทำแต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะแม่ฮันนี่จ๋าวันนี้เพื่อนมาขอโชคลาภนะทุกคน แต่เมื่อคืนนี้ลูกฝันบอกว่าแม่อุ้มเด็กไปให้ลูกหนึ่งคนเนาะอุ้มใส่ในมือแม่ฮันนี่ศรีสารแต่แม่เพื่อนบอกว่าในท้องเพื่อนก็มีอีกคนนึงแม่จ๋าแม่ฮันนี่คนสวยจ๋าขอให้ลูกได้แต่สิ่งดีนะคะทุกคนดูอยู่ตรงนี้ขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่โตๆนะจ๊ะอ้าวฟังนะคะทุกคนแม่ฮันนี่อายุ52 ปีแม่ฮันนี่เกิดวันที่22 ตุลาคมนะแม่ฮันนี่เกิดวันที่22 ตุลาคมนะลูกทุกคนนะจ๊ะขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยอย่าลืมนะคะทุกคนแม่เกิด 22 ตุลาคมนะจ๊ะขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนอนรับมาได้เงินหมื่นนอนตื่นมาได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติสิงหาพารวย2222จ้า
สาธุสาธุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จ้ะสิงหาพารวยนะจ๊ะ
แม่รวมปิงปองดีกว่าเนาะ อะไรดีรวมปิงปองที่จุดลูกปิงปองก็ได้เนาะ ขอโทรกับ FC หน่อยแม่ สาธุสาธุ
แต่การที่เราจะลงปิงปอง แต่แม่เคยบอกว่า แม่ไม่อยากให้ล้วงนะ จริงนะ
นะครับ
แม่ไม่อยากให้ล้วง
อ๋อได้แม่ทำไงดี
จ้ะ
อ๋อเลขใดแล้ว
จ้ะ จะได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข
จ้ะ
เฮงเฮงรวยๆขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเราแม่บอกว่าลูกจ๋าบางครั้งเราหยิบให้เขาหรือเราหยิบให้เขาหรือคนหยิบให้เขาบางครั้งมันได้ไม่ได้เราก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นแม่บอกว่าขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขให้แล้วก็ให้ไปให้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขนะจ๊ะแม่ฮันนี่เกิดวันที่ 22 ตุลาคมนะคะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขอายุ 52 ปีนะจ๊ะปังปังเฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะ ปังปังนะจ๊ะ
สาธุสาธุจ้ะ
เดี๋ยวเทน้ำนี้ก่อน FC ทุกคนขอให้รวยๆนะจ๊ะ
รวยๆได้ FC ในช่องนะครับรวยยกช่องเลยครับขอแม่แล้วนะ
ทุกคนที่ไหว้ตรงนี้สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่สารขอให้ทุกคนได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะจ๊ะ เฮงนะจ๊ะ เฮงนะจ๊ะ
สาธุสาธุ
เด้อกินประจำน้ำกัน
ก็เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
อืดแล้วล่ะ
โอ้โห
ว่าที่ได้กิน
ที่ ศาลแม่นี่สีศาลทุกคนทุกท่านนะครับไปที่หลักกิโลบ่อยนะครับ
กิโลตรงนั้นน่ะ22เดี๋ยวเราจะได้ไปยกขึ้นงวดนี้แหละ
ให้แม่คืออะไรแม่
หลักกิโล
อ๋อ
แต่ก่อนมันอยู่ฝั่งนี้เขาทำถนนเขาไว้ฝั่งนู้นตรงนั้นไง
ก็เลยอยู่ฝั่งนู้น
จ้ะอยู่ฝั่งนู้นจะได้ไปยกขึ้นงวดนี้แหละ
เลขอะไรแม่
226จ้ะ
226 622
จ้ะใช่226สวยเลขคนที่แม่ฮันนี่เพิ่นรถ
อ๋อ
เพิ่นเสียชีวิตตรงนั้น
226
จ้ะใช่
อันนี้มาสุขมุกของแม่ที่ศาลแม่นี่มีเลขอะไรชอบ สีเด้นี่ นะครับเลขที่แม่ชอบอันนี้ก็คือจัดให้ประมาณนี้นะแม่นะ
ค่ะมีแค่นี้ละจ้ะ
ครับ
ค่ะเฮงๆไปเรื่อยนะครับ
เฮงรวยๆอ่ะเลขง่ายๆนะครับแม่ชอบประมาณนี้
จ้ะ จ้ะนี่เราจ้ะ
ครับ
เลขตรงสาร
แคปหน้าจอ เลขได้ยังไงแม่เนี่ยเลขอายุของเพิ่น
อายุแม่ฮันนี่52 ปีเกิดวันที่
จ้ะ
22 ตุลาคมเสียชีวิตอายุ 21 ปีมีตะเลขขึ้นมานี่ค่ะเมื่อกี้มันออกไปแล้ว
จ้ะ
62อะไรรักแม่ฮันนี่แล้วก็35ออกไปแล้ว35งวดที่ก็ปีพ.ศ. ที่แม่ฮันนี่เสีย
จ้ะ
แต่เลขตัวนี้คือชอบมากนะคะ ชอบมากเลยชอบมากเลยตัวนี้
จ้ะ
ชอบมากเลยจ้ะ
อ๋อชอบมากชอบมากอ๋อเลขชอบมาก
จ้ะ 22จ้ะใช่นะคะชอบในใจจ้ะเราชอบในใจเราจ้ะ
อืม จ้ะ
ค่ะ ถ้าได้งวดนี้ก็บอกว่าจะไปเอาหลักกิโลยกขึ้นอาจจะตั้ง นะ
ยกหลักกิโลที่นี่
ตรงนู้นจ้ะตรงรถจอดคันนั้นน่ะ
โอ้ ตรงรถจอดอ๋อ
นู่นนู่นจะนอนตรงนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ
ตรงรถ
เลขหลักกิโลอะไรแม่เขียนให้หน่อย ที่จะยกขึ้นนี่เผื่อพันให้งวดนี้ก็ได้เนาะ
226ก็มีหยัง
226กับเลขยัง เลขหลักกิโลจะยกขึ้น
248 226กับ248แม่นเนาะ248เออ
8
หลักกิโลที่
นั่นน่ะมันนอนอยู่บนล่ะ
โอ้ก็ทำถนนแล้วก็เลยนอนยืนบ่
ไม่หาดูได้
อ๋อจ้ะ ครับโอเคครับ FC เด้อ
อันนี้เลขสามตัว226 62ออกมาแล้ว อันนี้เลขตรงข้างล่างมาตรงนี้248พระอาจารย์มาอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวเลขเลข4ได้ตัวสองก็ได้ตัวนี้นะจ๊ะ 22เพิ่นมาขอเพิ่นเอาเงินไปสร้างวัด
อาจารย์มายก อ๋อ
เพิ่นมาขอวันที่12
เอาเงินไปสร้างวัด
จ้ะเพิ่นเรามาขอแม่ฮันนี่ว่า
จ้ะ
ดลจิตดลใจให้พระอาจารย์จับได้หน่อยเด้อจะได้แผ่ทุกคน
ของพระอาจารย์22
ค่ะนี่22เพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่หมดเลยเกลี้ยงแผง
อ๋อ เยี่ยงเพลงแถวนี้หมดเลยนะ 22อ๋อ
จ้า จ้าเกลี้ยงแผง นะ
ครับตอนนี้ก็ อยู่กับแม่นะครับ